อะไรเดี๋ยว มานี่ นั่งลงตรงนี้มายังนั่งลง นั่ง
เต้อย่าหันถูดสิหันหน้ามาทางนี้
นั่งตรงนี้มาตรงนี้มาชิดก่อนมาชิด มาชิดเต้มาชิดตรงนี้ชิดชิด
เออ
ชิด ได้
โอ้ยดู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 ท่าดูท่าดูท่า
ยัง ดูก่อนว่าอะไรมาให้เนี่ย
พี่อารยาส่งมาให้อีกแล้วกะคงกะจะส่งมาให้ทันวันเกิด
พี่อารยา สุขสันต์วันเกิดนะครับลาเต้
แต่มาช้าไปวันหนึ่งนิดนึงเองค่ะ
นะส่งมาตั้งแต่เจ็ด เจ็ด
โอ้ย
เนี่ย
เต้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะอย่าแทะ
นะรอ
ส่งมาหลายวันแล้วพอดีเพิ่งได้แกะเนาะพอดีพี่แอมไม่ว่างไปทำงาน
มาแกะนี้ให้ก่อน ยัง อะไรอ่ะ
มีมีกวนข้าง
ดูอะไรดูอะไร จะแกะเองป่ะแกะเองป่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอยากแกะก็แกะอ่ะ อ่ะ แกะเบาๆเบาๆ ดูดิมีอะไร เอาละเอาละเอาละ เอาละ
ค่ะแกะของขวัญ ชอบมากอ่ะชอบแกะกล่องมากอ่ะ
ดูดิมีอะไรลูก
ระวังโดนของเต้
ดูดิมีอะไรอ่ะ
อ่ะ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 แกะข้างนอกอ่ะแกะข้างนอก
อ่ะดึงอ่ะดึงอ่ะ
เอา
อ่ะดึง อ่ะ
เอา
อ่ะดูดิมีอะไร เห็นไหมเห็นหรือยังเห็นของยังอ่ะดมให้หมดอ่ะ เดี๋ยว เอามือขาออกก่อนเอาขาออกก่อน ขาออกก่อนนี่ส่งใส่มานี่เลยนี่
โอ้โห
เดี๋ยวนั่งลง มีผ้าเช็ดตัว เนี่ย นั่งดีๆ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 นั่งหันโน่นหันหน้าหันหน้าดมดม
ยายยายมานั่งดูยายก็อยากรู้ ว่าเอ๊ะปีนี้ ปีนี้ยายยังไม่ได้ให้ของขวัญเต้เลยเนี่ยเขาถามว่าเต้ได้ตังค์กี่บาทเนี่ยปีเนี้ย
ดูดิ ภาพที่นอนอืม
โอ้
โอ้ยสวยเลย
ยสีฟ้าสีฟ้าเหมาะกับผู้ชาย
นะนี่หนม อันนี้แหละของโปรดที่สุดแหละเนี่ยพวกเนี้ยมันไม่เต้ลูก นมแพะไอ้นะเนี่ยนี่นมแพะ นมแพะ
ขนมเต็มเลยเต้
นี่ก็รสเนื้อวัว ไก่ผสม ผักขมผักขม อืม ไข่ปลาอบแห้งเต้เต้จะบำรุงขนาดไหนเนี่ยฮะ มีไข่ปลาอบแห้งด้วย เอาไหนดีลูกกินไหนก่อน กินไหนก่อนอยากได้ไหนอยากได้ไหนอยากได้ไหนชี้ดิ
นมแพะ
อ่ะนมแพะอ่ะ
นมแพะไหมเต้หรือเอาไงแต่เต้บอกว่าผมยังไม่ทันได้ตอบเลยเต้เอาไหนอ่ะจิ้มอ่ะเต้จิ้มเลยอ่ะเลือกเร็วอ่ะอ่ะให้เลือกให้เลือกอ่ะ
เอาไหนเอาไหน
อ่ะวางอ่ะอ่ะจิ้มเอาไหน
เอาไหนเอาไหน เอาไหนเอาไหน
เอาไหนเอาอันนี้ไหม หรือว่า นมแพะอยู่ไหนจ๊ะ
นี่นมแพะ
เออเอาไหมหรือเอาอันนี้ บ๊อกบ๊อก
สันในไก่โอ้มีหลายมีหลายมีหลายรสนี่มีนมแพะมีสันในไก่
เอาเต้ของขวัญ
มีตับหมู
โอ้ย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 ยายเดินมาให้ร้อยหนึ่ง ยายบอกให้ไปซื้อขนม
นั่งนี่มานั่งตรงนี้
ปะพาดไว้เร็ว
มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
โอ้ยเต้ปีนี้ยายให้ต้องแบงค์แดงด้วยนะ
มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้นั่งลงนั่งลง
ปีที่แล้วได้แบงค์
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
สีเขียวสองใบ <laughs> ยายบอกว่าเอาไปซื้อขนมนี่ได้หนึ่งอันไปซื้อขนม
ๆมามาให้กินนมแพะเนาะนมแพะนมแพะก่อน เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ว้าว หอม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 ดม
โอ้โห
เป็นอะไรที่เต้เคี้ยว
โอ้โหเยี่ยมมากเลยอะเพราะว่าปกติอะเต้จะไม่เป็นแบบไม่เคี้ยวอะไรเลยนอกจากถั่ว
เป็นอะไรที่เต้เคี้ยว เป็นอะไรที่เต้เคี้ยว
อันนี้เป็นอะไรที่ work มากเลยเพราะเต้เคี้ยวอะ
เคี้ยวละเอียดเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวละเอียดเคี้ยวเยอะหน่อยเคี้ยวอีกเคี้ยวอีก
มันคืออะไรอะ
ดมดมก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะอ่ะทำอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้ก่อนวันนี้ดีดิ
อุ้ยเดี๋ยวคราวหน้าไปซื้ออย่างนี้เพิ่มเพราะว่าลาเต้เคี้ยวชอบมากเลย โอ้โหดูมีมองหน้าด้วย
กินได้ ได
เอ้ย
้ วิทเกิน
อะไรอะไรเต้ไม่ไม่เข้าปากได้ไงไม่เข้าเป้าได้ไง
ให้กินสองอันนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้เข้าเป้าดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอา เอา ตับหมูอบแห้งอ่ะตับหมูอบแห้งอีกอันหนึ่งลูกมา มาหมูแห้ง ได้กินยายาก็ดีใจรู้ป่ะ นั่งลงมานั่งตรงนี้ชิดนั่งดีๆชิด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  เขาซีนอย่างดีหมดเลยอ่ะ โอ้โหเป็นตับจริงๆเป็นตับจริงๆทำดีมากเลย
เหมือนขนมคนเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาทำดีมากเลยอ่ะ
ว้าวหอม
หอมใช่ไหม
พ่อขอชิมหน่อยได้ไหม อืมอืมอืมอร่อย หอมหอมหอมมากเลย
เออเคี้ยวด้วยเยี่ยม
มันหอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดิเดี๋ยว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  ทีหนึ่งถ้ามันต้องให้เข้าปากก่อนนะ นะทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง ทีหนึ่ง กินได้
โอ้
<laughs>
ยยังกะไม่ถูก
มันเบา นั่งดีๆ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 ไม่นั่งดีๆ
ใช่ใช่ อืม หอมจริงเต้ หอมจริงเต้
นั่งดีๆทำไงก่อน
น่ากินมากเลยอ่ะคนกินได้ไหมเต้
ทำไง ทำไงขอบคุณก่อนขอบคุณ
เนี่ยมีละ โอ้
ขอบคุณขอบคุณก่อนเร็ว
มีคิดจะแย่งน้องหมาแล้วเนี่ย
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งอ่าอ่ะอีกให้กินอีกให้กินอีกให้กินอีก เคี้ยวดีๆ เราทำมาแห้ง ดีๆอ่ะทีนี้เอาให้เข้านะโชว์หน่อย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 ลูกโชว์โชว์ โชว์
มันเบาไงคุยจะเข้าเปล่า
โชว์ โชว์ กินได้
<laughs> เกลือเกลือ
นั่งใหม่
โอเค
อ่ะ ขอบคุณก่อนครับนั่งก่อน
อ่าเต้ขอบคุณก่อนเร็ว
นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ
อ้าวขอบคุณคุ้มผ้าขอบคุณเร็ว
เร็ว นะ ขอบคุณก่อนครับขอบคุณก่อนเร็วทำไงขอบคุณพี่อายาครับอีกข้างหนึ่ง ครับอีกข้างหนึ่ง ครับอีกข้างหนึ่งขอบคุณครับอ่าอีกทีหนึ่งให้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 อันหนึ่งให้อันหนึ่ง
โอเค ขอบคุณทุกคนเลยนะคะทั้งพี่อารยาพี่จิราภาลงแฟนคลับทุกคนที่ส่งคำอวยพรมาให้เต้ในวันเกิดนะคะ
ทีหนึ่งนะทีหนึ่งนะทีหนึ่ง
หวังว่าพรเนี่ยจะทำให้เขามีอายุยืนขึ้นเนาะแล้วก็จะอยู่สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้แฟนๆไปเรื่อยๆเนาะ
มันเบาอะเนาะมันเบาเนอะเต้เนาะ อ่ะกินได้
เอ้
มันเบามันเบามันเบา
ยโอเค ขอบคุณค่ะ